เอายังไง นี่มา มา มา มาเดินมา ลูกสาวมา
เดินจ้ำกลัวสิยังไม่ได้ซื้อข้าว
มาเร็วมา มาเลย มาเลย ไม่กล้ามากลัวหมา เราจะไปไหนลูกเราไม่ไปไอ้ทับทิม
มันตามสองตัวนั้นแล้วเดี๋ยวนี้
ไอ้เผือกมันกลัวหมา ไปรับลูกมาให้ได้ มันก็ไม่เคยโดนหมากัดมันกลัวอะไรกันทั้งนั้น นี่มา มา เดี๋ยวสองตัวหาย มา มาเร็วตามมาชวนลูกมาดิ มา มาเร็วมา ไอ้เผือกน้อย เออ เอาวิ่งทำไม เดี๋ยววิ่งให้ลื่น เดี๋ยววิ่งให้ลื่น
ชื่ออะไรตัวเล็กอะ
มันชื่ออะไร ฟ้าใสครับ
แม่มันชื่ออะไร
แม่มันชื่อทับทิม พ่อมันชื่อเจ้าสายฟ้า
ทับทิมเหรอ
ครับ พ่อมันสายฟ้า ผมไม่ได้เอาลวดมาแล้วคุณก็หนีกันสบายดีนะ ทิพย์หยุดนะ ห้ามออกไปไหนทิพย์ เบรกเบรกเบรกอยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้ ห้ามไปเกินกว่านี้ ไม่ได้ ไม่ได้นะ ห้ามไปเกินกว่านี้ พอแล้ว พอแล้ว ตีนะ อยู่แค่นี้เนี่ย พอ ห้ามออฟไซด์ ห้ามออฟไซด์